แต้ม ซึ่งหมายความว่าเด็กหนุ่มทุกครั้งที่ level up เทียบเท่ากับผู้เล่นคนอื่น level up 2ระดับ ในตอนแรกเด็กหนุ่มยังคิดที่จะรีบเปลี่ยนอาชีพให้สำเร็จโดยเร็ว จากนั้นไปช่วยพี่ชายหาเงินค่าผ่าตัดบนดาวปีศาจ แต่ตอนนี้เขาได้รับอาชีพลับของนักพนัน ดังนั้นเขาต้องทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนอาชีพสำเร็จเป็นเพียงก้าวแรกของการทดสอบ ต่อไปเขายังต้องเดินทางไปถึงเมืองเซิ่งเหยาภายใน 7 วัน ถึงจะถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจผู้เริ่มต้นอย่างแท้จริง ทว่ากระบวนการนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เพราะในเขตผู้เริ่มต้นเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนที่ซ่อนตัวอยู่ หากถูกฆ่าก็จะล้มเหลวในภารกิจและถูกส่งกลับมายังโลก แม้ว่าผู้เล่นจะเสียชีวิตบนดาวปีศาจก็จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างจริงบนโลก และยังสามารถเข้าสู่ดาวปีศาจได้อีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เข้าสู่ดาวปีศาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อวัสดุเปลี่ยนอาชีพ การตายที่ดูเหมือนไม่มีค่าใช้จ่ายนี้สำหรับคนรวยแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับเด็กหนุ่มที่ไม่มีเงินแบบเขา กลับมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทว่าในขณะที่เขากำลังเดินทางอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่คุ้นเคยก็ดังมาจากด้านหน้า เด็กหนุ่มเห็นดังนั้นจึงรีบหลบอยู่หลังต้นไม้และแอบสังเกต ไม่คาดคิดเลยว่าคนที่ร้องขอความช่วยเหลือจะเป็นเพื่อนสนิทของเขาเอง และในตอนนี้เพื่อนสนิทของเขาถูกงูบก3ตัวล้อมไว้จนหมดทางหนี โดยที่งูบกนั้นขึ้นชื่อเรื่องพิษร้ายแรง แม้แต่สัตว์หน้าคนที่ดุร้ายหากโดนมันกัดเพียงครั้งเดียว ก็จะสิ้นใจในทันที เมื่อเด็กหนุ่มเห็นเหตุการณ์นี้เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้าอาวุธแล้วพุ่งเข้าไปทันที จากนั้นเขาจัดการงูกอตัวหนึ่งได้ในเพียงการโจมตีเดียว แต่เมื่อเห็นเพื่อนร่วมฝูงถูกเด็กหนุ่มฆ่า งูกอบ2ตัวก็พุ่งเข้าใส่เขาทันที โชคดีที่หลังจากเด็กหนุ่มเปลี่ยนอาชีพความสามารถพิเศษของเขาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า คุณสมบัติความว่องไวของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก งูบกเหล่านี้ไม่สามารถแตะต้องตัวเด็กหนุ่มได้เลย จากนั้นเด็กหนุ่มให้เพื่อนสนิทช่วยดึงความสนใจของงูบก จากนั้นด้วยการประสานงานที่เข้าขากันของทั้งสอง พวกเขาก็สามารถจัดการงูเดินดินที่เหลืออีก2ตัวได้อย่างง่ายดาย มีคำเล่าลือว่าผู้เริ่มต้นมีแต่จะถูก monster ฆ่า จะมีผู้เริ่มต้นที่ฆ่า monster ได้ที่ไหนกัน เคนายทำได้ยังไงกัน เมื่อเผชิญกับคำถามของเพื่อนสนิท เด็กหนุ่มก็ยอมรับตรงๆว่าตัวเองเปลี่ยนอาชีพเป็นนักพนัน แต่สิ่งที่เด็กหนุ่มไม่คาดคิดก็คือ เพื่อนสนิทไม่เพียงแต่เปลี่ยนอาชีพสำเร็จ แต่ยังกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมาก นี่ก็อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงสามารถรับมือกับการโจมตีของฝูงงู และยังคงยืนหยัดได้นานขนาดนี้ ทว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังเก็บกวาดของรางวัล ก็มีเสียงของเด็กสาวดังขึ้นมาจากด้านหลัง ฉันชื่อซูหนวลหนวลฉันคนเดียวคงผ่านการทดสอบได้ยาก ขอถามหน่อยฉันสามารถเข้ากลุ่มกับพวกคุณได้ไหม แต่เด็กหนุ่มเองก็ยังเอาตัวรอดได้อย่างยากลำบาก แล้วจะพาใครที่เป็นภาระไปด้วยได้ยังไง จนกระทั่งเด็กสาวบอกว่าเธอเปลี่ยนอาชีพเป็นหมอ ซึ่งสามารถช่วยรักษาพวกเขาได้ในเวลาเดียวกัน ยังสามารถสกัดพิษเพื่อเพิ่มคุณสมบัติการโจมตีของอาวุธได้ เด็กหนุ่มจึงตอบรับคำขอเข้ากลุ่มของเธอ เพราะในพื้นที่ทดสอบที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ การมีหมอที่สามารถรักษาและใช้พิษได้ ย่อมเพิ่มโอกาสในการทำภารกิจสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะเดียวกัน ในห้องวิจัยของฐานลงทะเบียนดาวผีแห่งเมืองเซิ่งเหยา นักวิจัยกำลังสังเกตผ่านนาฬิกาที่ผู้ทดสอบสวมใส่ เพื่อเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของผู้เริ่มต้นทั้งหมดอย่างละเอียด ส่วนครูฝึกที่รับผิดชอบการทดสอบผู้เริ่มต้น ก็คือพี่สาวของเด็กสาวซูหลานหลาน แต่เมื่อเธอถามถึงสถานการณ์ของน้องสาว กลับได้รับข่าวว่าน้องสาวได้เข้ากลุ่มกับ2คน เรื่องนี้ทำให้ซูหลานหลานตกใจไม่น้อย แม้ว่าน้องสาวจะมีนิสัยค่อนข้างขี้กลัว แต่เธอได้กำชับผู้เริ่มต้นหลายครั้งแล้วว่าไม่ควรเข้ากลุ่ม เพราะในการทดสอบผู้เริ่มต้นยิ่งมีคนรวมตัวกันมากเท่าไหร่